พร้อมนะโอเคให้เวลา ขึ้น barricade ซ้ายขึ้น barricade ซ้ายเริ่มแล้วค่อยลงมา
เงียบก่อนนะเงียบก่อนเจมมีอะไรจะพูดป่ะเจม
เว้ยเมื่อกี้มันเป่ากระหม่อมพี่น้ำลายเข้า
นี่ แชมป์
เอาโอเค
รู้จักว่า
มีอะไรจะพูดครับ
ตายสลบเลย
โอมีอะไรพูดไหมครับ
ไม่พูดครับแต่ผมพูดว่าแชมป์เก่าครับ
โอเคให้เวลานี่ครับแชมป์เก่าสมัยที่แล้วนะครับผมให้เวลา5วิครับ5 4 3 2โอเค fighting ครับลุยเลยครับ
แชร์ก่อนแชร์ก่อน
เริ่มเลยครับ ยึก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 หัวดิหัวก่อนเปิดก่อนได้เปรียบครับพ่อผมบอกไว้ เอ้ยดูนี่ครับ NGO ครับ NGO กับ Men in Black ครับ NGO แชมป์เก่าล่วงครับ ทุเรศทุเรศ แชมป์เก่าล่วงไอ้เหี้ยทุเรศ
ไอ้กายหาย ร่วงแล้ว
ต่อไปนะครับผมเป็นต่อไปเป็นรอบชิงแชมป์นะครับผม
มียาก็พี่แบนเดดเขียวแบนเดดเขียว
ต่อไปเป็นรอบชิงแชมป์ของทุกคนนะครับผมเอาแค่ผู้ชนะแค่หนึ่งเดียวนะครับผม
ครับผม
ทีม A นะครับทีม A นะครับเตรียมของให้ครบ
เขียวแบนเดดเขียวครับ
ทีม A มา
ให้พี่หน่อยไอ
ทำอะไรให้เรียบร้อยก่อน ทำอะไรเรียบร้อย
ทิ้งด้วย ยาส้มทิ้งพื้นดิ
เอาให้เรียบร้อยนะครับผม อ้าว
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
ผู้ชนะต่อไปนี้นะครับผม ให้มายืนแต่ละจุดนะครับผม ฝั่งนี้นะครับฝั่งที่พี่พิมพ์ยืนตรง barricade ซ้ายนะมีไนท์มีฟิลมีเจม
อันนี้คือมั่วกันเหรอ
มาฝั่งนี้ มีไนท์มีฟิล มีไนท์มีฟิล มีไนท์มีฟิลนะแล้วก็มีฝั่งนี้เปิร์ไปฝั่งนู้นเปิร์อันนี้มีพี่ไนท์มีพี่ไนท์มีพี่ฟิลมีพี่เจมส์ครับฝั่งนี้ที่พี่พิมพ์อยู่เนี่ยส่วนมาฝั่งนี้ฝั่งนี้มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีการเปิร์แล้วก็ทีมอยู่ฝั่งนี้ การเปิดทีมอยู่ฝั่งนี้
ครูให้น้ำผมไปไหนแล้ว
ครูให้น้ำการเปิดทีมนะ
เดี๋ยวครูให้น้ำตายแล้วใช่ไหม
ครั้งนี้ไม่ ไวครูไวครู ฝั่งนะฟิลอยู่ตรงนี้ฟิลอยู่ตรงนี้ฟิลอยู่ตรงนี้ฟิลอยู่นี้ฟิลอยู่นี้ฟิลอยู่นี้
ไม่เสร็จเลย
โอเคโอเค ไอสัตว์ เหี้ยโคตรเกลียดเลยหัวแม่งกูชอบหัวเหี้ยตัวเหี้ยเนี่ย
เราต้องวอร์มร่างกายครับ
แล้วมันจะมืดแล้ว
กิจกรรม
มัน ให้ทุกคนยืนตามหลุมโต๊ะสนุกครับโต๊ะสนุกมันจะมี6หลุมมาให้ยืนคนละหลุมหลุมกลางจะมี2หลุมอ่ะหลุมกลางมายืน2คน ไป
กิจกรรม
แบ่งกันยืนแบ่งกันยืน ตรงนี้ไอ้ไก่ออกไปไก่ไม่เกี่ยวไก่ออกไป อันนี้ไอ้ฟิวยืนตรงนี้ ไอ้ไหนมาอยู่ตรงนี้มาไหนมาอยู่ตรงนี้มา
ได้
ไอ้เจมส์ยืนตรงกลางเจมส์
ไก่ขึ้นไปไก่
เจมส์อยู่ตรงนี้เจมส์อยู่ตรงนี้ เจมส์อยู่ตรงนี้ อยู่คนละหัวโต๊ะสนุกอ่ะไอ้ทีมมานี่ทีมมานี่ทีมมาหัวนี้
คนแรกเหรอคนแรก
เออยืน barricade ซ้ายดิยืน barricade ซ้ายกัน
ขอคู่ก่อน
ไอ้เจมส์อยู่ฝั่งนู้นนี่
ฟิ
เออ
ครับผม
โอเคนะ
เปล่า
เอาผู้รอดชีวิตคนเดียวนะ
หลังนี่
อ๋อพี่นี่คือมั่ว
เอออันนี้มั่วผู้รอดชีวิตคนเดียวผู้รอดชีวิตคนเดียว
เหี้ยแม่
Hunger Game Hunger Game
ฟิว
ไม่แบ่งทีมเอาแค่คนเดียว เอาแค่คนเดียวเพื่อบอกแล้วรางวัลมันใหญ่ <coughs> ใครไม่เกี่ยวข้องออกมา
ขอรับมนหน่อยพี่ รับมนหน่อยพี่ โอ้โห ขี้มูกเต็มหน้าเลย ไม่ก็ไปเอาที่เล่าทุกคนเจอกันหมดอ่ะ
เอาใครไม่เกี่ยวข้องออกดิใครไม่เกี่ยวข้องออกดิออกดิเดี๋ยวมันยิงนะ
ยิงสกินหน่อยยิงสกินหน่อย ยัง
วาง แยกแยกแยก
ออกไอ้ป๊อกออกดิเตรียมตัวนะคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องไอ้ฟิลลงไปข้างล่าง
ดีได้ตังค์
คนที่ไม่เกี่ยวอยู่ข้างบนนะกูจะอยู่ข้างบนเดี๋ยวโดนต่อยโอเคครับผมรอบสุดท้าย ขอผู้รอดชีวิต
สามคนเด็ดแม่
ขอผู้รอดชีวิตคนเดียวนะครับผมไม่มีทีมนะครับตอนนี้ทุกคนเป็นศัตรูกันหมดนะครับ ถ้าเวลา5 4
อย่าเพิ่งเขาตี้อยู่
ใครกับใครตี้อยู่
ไอทีม
อ้าว คือยังไงอะต่อยหมดเลยเหรอ
เฮ้ยทีมที่อยู่นี่หว่า
เดี๋ยวนี่มันน้องกันนี่หว่า
ห้ามตีกันนะเว้ย
ตีก่อนตีก่อน
มึงจะตีกูทำไมเนี่ยมันหล่นไหมเนี่ย
โอ้ยนาย
ดูมันขโมยหมวกกูไปไอ้สัตว์ นี่จังไร <coughs> จังไรจริงๆเลยไอ้สัตว์ อ่ะเต็มตัวนะพร้อมยัง ไอทีมออกยัง
ยังพี่แน่
นี่ครับผู้แพ้ครับแชมป์เก่าอลิส <coughs> ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวนะเอาแค่คนเดียวนะ
โอเค
ให้เวลา5 วินะครับ5คนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องห้ามยุ่งนะ4 3 2เริ่มครับ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับใครบวกก่อนบวกก่อนเลยครับ บวกกันเอาแค่คนรอดชีวิตคนเดียวนะมันจะมีคนเดียวมายืนตรงกลางนะ หนีทีมหนีตั้งหลักเอ้ยไอเปอร์ไอการ เอาแล้วเอาแล้ว
NGO บิน
NGO บิน ล่วงกันเหรอ ไอเจมไปไวจังวะ อุ้ยล่วงไอฟิวล่วง ไอฟิวล่วง ไอ้เหี้ย นี่ไอดูไอการมันฉลาดมันไม่ต่อยเว้ยมันรอแจมไอ้เหี้ย ไอ้ไหนตาย ลุมลุมมันลุมลุม
ว่าไอ้การชนะว่ะ ไอ้การชนะแล้ว
ไอ้กันไม่แจมไอ้จันไม่แจม ไอ้การชนะ เอาคนดูอยากต่อยลงไปคนดูอยากต่อยลงไป
ยาหน่อยยาหน่อยกายอยู่ไหนวะกาย
กายไปเติมยาโอเคผู้ชนะนะครับผมเดี๋ยวมารับของนะเดี๋ยวพี่ไปเอาของก่อน
โอ๊ยยิงอะไรวะ
โอเคการมาหาพี่พิมพ์การมาหาพี่พิมพ์ตรงนี้
เรื่องกับยาพี่กับยา
ฮะ
ใครยิงอย่ายิงจะตาย
มาเดี๋ยวมอบของให้เร็ว โอเคการแข่งขันก็จบลง
กันจ๋าตอนไหนนี้ ไม่ นี่ของรางวัลไอ้สัตว์
การมาหาพี่พิมพ์
กัน
การมาหาพี่พิมพ์ ประตูเซฟนะ
เดี๋ยวพี่เอาให้นะเดี๋ยวรอตัวเกิดเดี๋ยวพี่เอาให้
เฮ้ย
การเอาปืนไปให้หมดเลยที่เป็นสกากับ สกากับเขาเรียกว่าอะไรวะ
ติ๊กเออ
ซิกซาวเออร์ไปทั้งหมด12กระบอกนะอย่างอื่นห้ามยุ่งนะ โอเคมอบของรางวัลเรียบร้อย
อิ่ม
อิ่ม12กระบอกโอเคนะกายไอ้กันเรียบร้อยนะ
สไน
ใครมีของไว้นี่มาเอาไปเองนะเว้ยกูไม่ได้กูใส่รหัสเดิมไว้
จ๋า
มึงนี่เป็นแชมป์คนใหม่แล้วนะ มึงเล่นสเต็ปกูเลยอ่ะ
ไหนอาจารย์ผมอยู่ไหนเนี่ย
โอเคครับผมจบการแข่งขันเรียบร้อยครับขอบคุณผู้ชมที่รับชมและรับฟังนะครับผม
อาจารย์ผมอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่
ขอบคุณครับ
ไหน